เตรียมส่งดอกไม้ไปอเมริกา มาร์ค ต้วนเซ็นสัญญายักษ์ใหญ่ CAA ทำเอาแฟนๆ คึกคักกันยกใหญ่เลยละค่ะ หลังมีรายงานว่าหนุ่มมาร์ค ต้วนพี่ใหญ่ของวง GOT7 ได้ตกลงปลงใจจรดปลายปากกาเซ็นสัญญากับบริษัทบันเทิงยักษ์ใหญ่อย่าง CAA หรือ Creative Artist Agency และพร้อมเดินหน้าผลิตผลงานให้แฟนๆ ได้ติดตามกันแบบทันที แถมเพื่อนสนิทที่คอยช่วยดูแลเรื่องงานให้เจ้าตัว รวมไปถึงครอบครัวก็ได้โพสต์ภาพที่ถือว่าเป็นการ confirm อีกด้วย แถมรูปโปรไฟล์ของมาร์คก็ถูกเพิ่มบนเว็บไซต์ของ CAA แล้วเรียบร้อย และสำหรับก้าวใหม่อันสดใสของหนุ่มมาร์คในครั้งนี้ ก็ทำเอาเหล่าอากาเซ่ปลื้มปริ่ม และพร้อมใจกันมาร่วมแสดงความยินดีกันยกใหญ่ จนทำให้ชื่อของหนุ่มมาร์คติดเทรนด์ Twitter ของไทย โดย CAA นั้นเป็นเอเจนซี่ของฟากฝั่งอเมริกาที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เพราะมีนักแสดงระดับ A-list อยู่ในสังกัดอย่างแบรด พิตต์ ทอม ครูซ นาตาลี พอร์ตแมน เอมมา วัตสัน วิล สมิธ จอห์นนี่ เดป ไลอัน กอสลิง นิโคล คิดแมน และดาราระดับโลกอีกมากมาย ทั้งนี้คนไทยที่เคยเซ็นสัญญากับที่นี่ ก็คือหนุ่มสุดหล่อมากความสามารถ อย่างไมค์พิรัชต์นิติไพศาลกุลนั่นเองค่ะ และตอนนี้หนุ่มมาร์คกำลังเตรียมตัวสำหรับอัลบั้มเดี่ยวของเขา และมี plan ที่จะปล่อยซิงเกิลแรกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ที่รับประกันได้เลยว่าต้องสุดปัง เอาเป็นว่าแฟนๆ รอติดตามกันได้เลย ซ้อมส่งดอกไม้ไปอเมริกากันจ้า ยังไง ดาราเดลี่ก็ขอแสดงความยินดีกับก้าวใหม่ของหนุ่มมาร์คด้วยนะคะ และพวกเราเหล่านกน้อยจะปักหลักคอย support อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนแน่นอน สัญญาค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด Subscribe YouTube Dara Daily Official กันไว้นะคะ